ครับก็วันนี้นะครับผมมีไมค์ลอยคู่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของ JBL นะครับผมอ่าผมจะมาทดสอบเสียงให้ฟังแล้วก็ระยะเสียงนะครับได้กี่เมตรนะครับตัวนี้เหมาะกับการเอาไปร้องคาราโอเกะมากเลยนะครับ นี่นะครับผมตัวไมค์ของเขา นี่ สวยงามครับก็ดูหัวไมค์เขานะครับราคาไม่แพงเลยนะครับชุดเนี่ย แต่เสียงหนาหนานะครับลองทดสอบเสียงหนานะครับฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าดูนะครับจากการพูดนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็เดี๋ยวมาดูระยะกันนะครับได้กี่เมตรนะครับเอาแบบระยะจริงๆเลยนะ หลุดตอนยี่สิบเมตรก็บอกว่าหลุดยี่สิบเมตรนะครับ อ่าตอนนี้ยี่สิบเมตรยังไม่หลุดนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าตอนสามสิบเมตรก็ยังไม่หลุดนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหลทดสอบทดสอบ สี่สิบเมตรไม่หลุดนะครับตัวเนี้ย ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า ตอนนี้ก็เดินมาระยะสี่สิบเมตรแล้วนะครับผม ก็สี่สิบเมตร เกือบถึงห้าสิบเมตรนะครับปั๊บเนี่ยครับเริ่มจะมีอาการและซ่าๆมาถ้าเราเดินไกลกว่านี้เสียงซ่าๆมันจะเข้ามานะครับ ก็ชุดนี้นะครับตกแล้วราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินกลับที่ร้านนะครับก็ถ้าเป็นงานคาราโอเกะก็สบายๆเลยเนื้อเสียงเขาหนานะ นี่นะครับก็ราคา จัดไปเลยนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับได้ไมค์ลอยคู่แบบนี้นะอ่า เสียงก็เป็นแบบนี้นะไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับเสียงมันหนาอยู่แล้วนะครับรุ่นเนี้ย เชกวอนทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยนะครับผมชุดละ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่ง ระยะก็ไม่เกินห้าสิบเมตรนะครับตัวเนี้ยมันก็เริ่มมีอาการแล้วนะครับสี่สิบเมตรกว่าๆเนี่ย อ่า ก็หน้าจอก็จะบ่งบอก channel นะครับแล้วก็ความถี่นะครับเบาเสียงเบา เพิ่มความแรงตรงนี้เลยนะครับเนี่ยฮัลโหลถ้าเราเพิ่มแรงก็ มันก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับเสียงเราต้องให้มันพอดีพอดีนะ
มะนาวแป้นพิจิตรเปลือกบางน้ำดีกิโลละสี่สิบ
ฝากด้วยนะครับท่านใดสนใจทักมานะครับผม
มะนาวจ้ามะนาวแป้นพิจิตรเปลือกบางน้ำดีกิโลละสี่สิบบาทสาม